มาโอเคครับน้องๆอยู่กับพี่ก่อนนะเทคนิคสำคัญนะครับในการไปสอบวิชาสามัญนะครับน้องก็คือว่าปีนี้มันสามสิบข้อ นะมันสามสิบข้อแปลว่าอะไรฮะแปลว่ามีโอกาสสูงที่น้องจะทำไม่ทันนะครับอย่าลืมข้อสอบแต่ละข้อยากง่ายไม่เท่ากันเก็บข้อง่ายให้หมดก่อนฟังพี่นะเก็บข้อง่ายให้หมดก่อนได้ข้อสอบมาอย่าทำข้อหนึ่งไปข้อสุดท้ายให้น้องเปิดข้อสอบผ่านๆก่อน แล้วเล็งข้อที่น้องชัวร์ว่าน้องทำได้เก็บข้อพวกนั้นให้หมดก่อนและถ้าติดข้อไหนนานเกินสองนาทีฟังพี่นะติดข้อไหนนานเกินสองนาที ให้ตัดช้อยเดาเลยครับ และให้คิดว่ามีข้อง่ายรอเราอยู่ อย่าไปติดกับข้อข้อหนึ่งนาน โอเคใช่ป่ะ นะฮะและไม่แน่คิดข้ออื่นอยู่มันอาจจะคิดข้อเมื่อกี้ที่ข้ามมาได้ทันก็ได้ นะครับฉะนั้นอย่ากลัวที่จะข้ามอย่ากลัวที่จะตัดช้อยเดา นะฮะ สองนะครับที่จะฝากไว้น้องๆก็คือว่าปีนี้เป็นปีที่ยากมากเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับพี่ไม่อยากให้น้องโทษตัวเองพี่ไม่อยากให้น้องคิดว่าข้อสอบเป็นสิ่งที่ตัดสินชีวิตน้องนะครับ ข้อสอบไม่ได้วัด ศักยภาพอะไรน้องเลยข้อสอบวัดแค่ว่าน้องเตรียมตัวมาตรงกับที่เขาออกหรือเปล่า ดังนั้นคะแนนสูงต่ำไม่ได้บอกว่าน้องเก่งไม่เก่งนะครับให้น้องเชื่อเหลือเกินว่าในชีวิตนี้น้องเติบโตไปเป็นคนที่เก่งขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับข้อสอบนี้มันเป็นแค่หนึ่งครั้งแล้วผ่านไปนะครับทำเต็มที่เท่าที่ทำได้นะฮะแต่ว่า อย่าไปให้มันมาตัดสินความเป็นเรานะฮะ แน่นอนพี่เคยสอบตก แต่การสอบตกของพี่มันเป็นแค่บทเรียนอันนึงครับที่เราก็แค่ผ่านมันไปครับพี่ไม่ให้ข้อสอบมาตัดสินว่าพี่โง่ เพราะพี่ไม่ได้โง่ พี่อาจจะแค่เตรียมตัวมาไม่ตรงกับที่เขาออกแค่นั้นเอง ดังนั้นให้น้องเชื่อนะครับน้องว่าเราพัฒนากันได้เว้ย เออพี่ไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือไอ้แถลงการของทาง ที แคส ข้อแรกที่เขาบอกที่เขาจะไปเลื่อนสอบอะฮะที่เขาบอกว่า อันนี้เป็นการแข่งขันแล้วมันแฟร์ มันไม่ใช่การแข่งขันน้อง ข้อสอบอันเนี้ยมันคือวัดว่าน้องมีความรู้ ระดับที่มันโอเคจะไปเข้าคณะที่น้องจะเข้าหรือเปล่า ดังนั้น ถ้าหากว่าน้องทำข้อสอบแล้ว น้องทำบางข้อไม่ได้ อย่าคิดว่าตัวเองโง่นะครับพี่ขอร้องนะฮะ มันแค่ว่าเราเตรียมมาไม่ตรงแค่นั้นเอง แต่น้องสุดท้ายตัวตัดสินคืออะไรตัวตัดสินก็คือว่าน้องสามารถจะใช้ชีวิตต่อไปได้ อาจจะไม่ต้องที่หนึ่งอะฮะที่หนึ่งเพื่อใช่ไหมน้องเป็นที่หนึ่งเดี๋ยวสุดท้ายก็มีคนที่เก่งกว่าน้องอยู่ดี แต่สิ่งที่พี่อยากฝากน้องก็คือว่าให้น้องแค่แบบ เดินหน้าต่อไปอะแล้วมีชีวิตที่ดีอะ ชีวิตที่ดีแบบมีความสุขไม่ต้องยิ่งใหญ่ก็ได้แบบอย่างน้อยให้ช่วยคนในครอบครัวได้หรือแบบช่วยคนช่วยคนรอบข้างได้ก็พอแล้วอะน้องไม่ต้องไปใหญ่อะไรมากก็ได้อะเออแค่นี้พี่ภูมิใจแล้วพี่ภูมิใจมากกว่าถ้าน้องมีความสุขในชีวิตมากกว่าที่น้องจะเป็นคนเก่งที่หนึ่งนะ อันนี้ความเห็นพี่นะครับดังนั้นน้องไม่ต้องเก่งที่หนึ่งก็ได้น้องแค่แบบ แค่แค่เป็นน้องที่มีความสุขอะแล้ว สอบติดก็โอเค ถ้าปีนี้มันไม่ได้จริงๆถ้าจะซิ่วก็โอเคไม่ว่ากันแต่ว่า ทำเต็มที่เท่าที่ทำได้แล้วกันนะครับและอยากให้ข้อสอบมันมาจัดความเป็นเรานะครับสำหรับวันนี้พี่ขอบคุณน้องๆมากนะครับที่อยู่กันจนถึงจบไลฟ์นะครับขอบคุณจริงๆมีความหมายกับพี่มากๆขอบคุณน้องทุกคนพี่พูดถึงปีที่แล้วว่าขอบคุณน้องๆทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้และให้พี่ได้มาติวน้องในวันนี้นะครับ มันทำให้พี่รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่แม้จะเหนื่อยมากมันเหนื่อยมาเป็นสัปดาห์แล้วแหละในการเตรียมตรงนี้แต่ว่า มันหายเหนื่อยมากอะถ้าถ้ามันจะพอแบบอย่างน้อยมันมีสักบางข้อที่น้องทำได้จากการที่พี่ติวแล้วมันทำให้แบบ มันทำให้น้องได้ไปอยู่ในที่ที่น้องอยากอยู่อะ เออก็ขอบคุณจริงๆที่ที่อยู่กันแล้วก็ ถ้าถ้ามันออกแล้วมันไม่ได้ตรงกับที่พี่ติวอะไรก็ก็ต้องขอโทษมาที่นี้นะครับอันนี้คือเต็มที่สุดๆแล้วที่พี่ทำได้เว้ย มันคือเต็มที่ของพี่แล้วแล้วพี่ไม่เสียใจเลยอะถ้ามันจะออกมาไม่ตรงพี่ดีใจมากกว่าถ้ามันออกไม่ตรงพี่แต่ว่าแต่น้องทำได้เพราะน้องเข้าใจในสิ่งที่พี่เคยสอบมาตั้งแต่ต้นเลยไม่ใช่แค่วันนี้เออน้องเรียน V Series มาน้องเรียน Up Skill มาหรือน้องมาดูติวฟรีใน On Demand อย่างเงี้ยแล้วน้องทำได้เพราะเพราะน้องเข้าใจอะพี่ภูมิใจมากกว่าพี่เก่งตรงด้วยซ้ำพี่ไม่ต้องเก่งตรงสักข้อนึงเลยก็ได้แต่ว่า พี่ภูมิใจมากถ้าน้องทำได้นะฮะ แต่ต่อให้น้องทำไม่ได้พี่ก็ภูมิใจที่น้องสู้มาถึงตรงนี้เพราะ dek64 เป็นรุ่นที่เก่งจริงๆนะครับเก่งจริงเขาเข้าใจร้ายกับเราหลายอย่างนะฮะแต่ว่าเรามาถึงตรงนี้ได้ขอบคุณมาก นะครับขอบคุณมากแล้วก็วันนี้ก็คงจะต้อง ลาจากไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืม เดี๋ยวพี่จะลงให้ในโซเชียลนะครับช่อง YouTube เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวลงคลิปนี้แล้วกันนะฮะเกินห้านาทีเนาะ <laughs> มันรายการห้านาทีเชื่อเกรนพูดห้านาทีนะมันเกินละแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่พี่อยากพูดจริงๆแล้วเชื่อว่ามันน่าจะพอให้พวกเรามีกำลังใจได้บ้างแหละนะครับ สุดท้ายนี้คืนนี้เรียนกับพี่เสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรต่อนะพักผ่อนนะฮะ อาบน้ำแปรงฟันและอย่าลืมนะฮะ แปรงฟันก่อนนอนด้วยนะครับขอให้น้องมีชีวิตที่ดีแล้วก็สอบติดในคณะและสถาบันที่น้องตั้งใจไว้แล้วกันนะครับคืนนี้พี่เกรทลาไปก่อนขอโทษทีมงานด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับน้องๆได้โปรดปรบมือหน้าจอให้กับทีมงานทุกคนฮะ ไม่ต้องปรบนะ <laughs> ปรบมือให้น้องให้ปรบมือให้ทีมงานทุกคนปรบมือให้ตัวเองด้วยนะครับปรบมือให้ทุกคนเลยครับว่าขอบคุณจริงๆน้องสอบติดไม่ต้องขอบคุณพี่ก็ได้น้องขอบคุณทีมงานออนดีมานด์ที่อยู่ถึงดึกมาหลายวันนะครับเขาเหนื่อยกับพี่นะฮะฉะนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนฝันดีนะครับเจอกันโอกาสหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ